ชีวิตที่ต้องเป๊ะ โยชิรินรดา รู้สึกไม่เป็นตัวเองพอไม่อยากเป็นแล้ว คนสวยเผยสถานะโสดไม่มีคนมาจี วลีที่ว่าถ้าเธอเป๊ะฉันก็เป๊ะหลายคนคงยกให้โยชิรินรดาธุรพันธ์เพราะเธอมีทั้งความสวยความออร่าความเป๊ะที่ดูเพียบพร้อมไปซะทุกอย่าง แต่กระนั้นเธอก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการ Woody เอฟ เอ็ม ว่าการใช้ชีวิตที่ต้องสวยเป๊ะอยู่ตลอดเวลานั้นทำให้รู้สึกเครียด ส่วนด้านความรักนั้นโสดมาหลายปี จีบผู้ชายเขาก็ไม่ชอบจนตอนนี้รู้สึกว่าห่วงเวลาของตัวเองไม่อยากแบ่งให้ใคร คุณเป็นคนที่ไม่มั่นใจเท่าไหร่ในบางมุม ตอนเด็กๆเป็นคนที่มั่นใจมากๆ ฉันสวยที่สุดในกลุ่ม ฉันสวยที่สุดในโรงเรียน แต่พอโตขึ้นมาก็จะมีช่วงที่โดนเบรกเหมือนกันค่ะ ในช่วงที่ประกวดมิสทิฟฟานี่คิดว่ายังไงไปต้องได้มงแน่นอน ซึ่งวันที่ไปเราไม่ใช่ part นางงาม เราเป็น part เน็ตไอดอลพอไปแล้วก็เกิดดราม่าว่าไม่เหมาะกับการเป็นนางงาม หลังจากนั้นคนก็เริ่มมาวิจารณ์เรา จากคนที่มั่นใจมากๆว่าฉันมีความสามารถฉันมีความสวย พอโดนคอมเมนต์ในเชิงลบเราก็ไขว้เขวเหมือนกัน หลังจากนั้นมาเราก็เป็นคนที่ขาดความมั่นใจพอสมควรค่ะ ก็ลดความมั่นหน้าของเรานิดหนึ่ง การโดนเบรกมันดีกับเรายังไงบ้าง มันจะมีเบรกที่ให้เราพัฒนาตัวเอง กับเบรกหัวทิ่มเลยแบบไม่ฟังอะไรเราเลยไม่ชอบก็คือเกลียดใช้คำรุนแรง ซึ่งแต่ก่อนเราจะไม่ได้มีคนสนใจมากขนาดนั้น แรกๆเราก็เครียดนะ แต่พอเราโดนคำแบบนี้บ่อยๆ เราก็รู้สึกชินๆกับคำด่าหลังๆจะไม่ค่อยแคร์กับคำด่าแล้วมาแคร์กับคนที่เขาให้คำแนะนำมาเบรกเราว่าต้องปรับตรงไหนบ้าง เรายังอยากทำอะไรบ้างในตอนนี้ ตอนนี้มีความสุขกับการทำงานมากๆ ในอนาคตก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือว่าจะทำอะไรต่อหลังจากนี้แค่รู้สึกว่าเหมือนมันเป็น step ต่อไปเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้หนูทำคอนเทนต์ชอบมากก็อยากจะทำอะไรที่มันเวอร์ขึ้น อยากจะเป็นแพลตฟอร์มที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ชอบทำคอนเทนต์แปลงร่าง transition ชอบเต้นชอบ lip sync เป็นความสามารถหนึ่งที่เราทำได้ คิดว่าเราทำออกมาดีก็เลยชื่นชอบที่จะทำ เรื่องความสัมพันธ์ คือความรักจากคนรอบข้างก็มีแต่ว่าหลายๆคนอาจจะไปโฟกัสเรื่องแฟนไปหลายรายการทุกคนก็จะสงสัยว่าทำไมไม่มีแฟน ไม่มีคนมาจีบเลยจริงๆแล้วถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงมันก็มีคนเข้ามา แต่พอเราโสดไปนานๆแล้วเราอายุเพิ่มมากยิ่งขึ้น จะมีอะไรที่มันสกัดออกได้แบบไม่เอาคนนี้ไม่ใช่เลยทำให้เราเลยไม่มีแฟนมาถึงทุกคนนี้ โสดมา สามถึงสี่ ปีแล้ว พอเริ่มอยากจะหาแฟนทำไมหายากจังเลยไม่มีคนมาจีบ โหยหาความรักมากอยากจะมีไปไล่ดู ดี เอ็ม ว่ามีผู้ชายพิมพ์มาหาหรือเปล่าหรือว่าไปไล่ดูแชทเก่าๆที่เราไม่เคยเปิดดูเลยว่ามีคนมาจีบไหมก็ไม่มีเลยทำยังไงดีปรึกษาเพื่อนอยากมีแฟนมากเธอก็ลองไปจีบเขาสิ โอเคเราก็เริ่มเปิดใจจีบผู้ชายซึ่งแต่ก่อนชัดมากฉันสวยคนต้องเข้ามาจีบสิพอถ้าเล่าก็สงสารตัวเองนะแต่ก็เข้าใจในมุมผู้ชายก็คนไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่ พอไปจีบผู้ชายดันไม่ชอบเราพยายามตื้อหนักมากแชทหนักขวาจนเราหงุดหงิดตัวเองว่าโอเคถ้าไม่มีก็ช่างมันหาข้อดีจากการไม่มีแฟนดีกว่าแต่ก็เหงาไม่อยากโฟกัสตรงนั้นแล้วแต่ถ้ามันมีเข้ามาเราก็ไม่ได้ปิด เป็นคนหวงเวลา เราเคยใช้เวลามาคนเดียว สามถึงสี่ ปีแล้วพอเราต้องไปคุยกับคนคนหนึ่งต้องแบ่งเวลาให้รู้สึกหวงเวลาตัวเองจะคิดหนักว่าเราจะแชร์เวลากับคนคนนี้จริงๆเหรอหลังๆก็คือเปิดใจมากยิ่งขึ้น คุยแต่ถ้ามีนิสัยหนึ่ง สอง สามแบบคนเก่าเราก็จะไม่โอเคเลยมันตัดไปได้เลย ตัดคนได้ง่ายกลัวเสียเวลาจากตรงนั้นแต่ถ้าเป็นตอนเด็กต่อให้เขาไม่ดียังไงแต่ถ้าเขาตรงสเปคเราก็พร้อมที่จะปรับตัวแลกเวลาเพื่อที่จะให้เขากลับกันพอโตมารู้สึกหวงเวลาของเร ชีวิตต้องเป๊ะ ช่วงแรกๆค่ะไปงานวันเกิดรุ่นพี่แล้วเขาจะถ่ายรูปหลุดของแต่ละคนมาโพสต์ช่วงนั้นหนูยังมีบุญอยู่ที่รูปหลุดแต่ติดสวยอยู่คนก็จะบอกว่าโยชิไม่ตายกล้องเลยคนอื่นหลุดหมดแต่โยชิรอดพอคนเริ่มชมเราเราก็รู้สึกว่าห้ามหลุดไปเรื่อยๆไหมคำว่าฉันไม่ตายกล้องนะแรกๆก็ทำได้แต่งตัวสวยออกจากบ้านทุกวันไม่มีวันไหนที่ไม่สวยเลยสักพักหนึ่งเริ่มเหนื่อยเก็บมาคิดเก็บมาเครียดว่าถ้าวันหนึ่งเราออกไปเจอแฟนคลับแล้วเขาเห็นเราไม่สวย เขาจะผิดหวังจากเราไหมทุกวันนี้ เจ็ดถึงสิบเอ็ด หน้าสดต้องใส่แว่นต้องปิดแมสกลัวเขาเห็นหน้าสดแล้วบอกว่าตัวจริงไม่สวยเหมือนในรูปเลยก็เลยทำให้เราเครียดหนักรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเอง วันไหนที่ไม่แต่งหน้าจะไม่ออกจากบ้านเด็ดขาดพอเราเหนื่อยมากๆก็รู้สึกว่าไม่อยากเป็นแล้วคนสวยเวลาเพื่อนมาถ่ายก็เริ่มทำหน้าไม่สวยบ้างให้คนเห็นว่าโยชิเริ่มหลุดก็อยากให้ทุกคนได้เห็นมุมมองต่างๆบ้างก็มีวันที่ยมมีวันที่ผมฟู